พระธรรมมีคาห์บทที่ 4 ความสงบสุขมาโดยการเชื่อฟัง ในกาลภายหน้าจะเป็นดังนี้คือ ภูเขาแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์จะถูกสถาปนาขึ้นเป็นที่สูงสุดของภูเขาทั้งหลาย และจะถูกยกขึ้นอยู่เหนือบรรดาเนินเขา และชนชาติทั้งหลายจะหลั่งไหลไปยังภูเขานั้น และประชาชาติเป็นอันมาก จะมาและกล่าวว่า มาเถิดให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระยาเวห์ และยังพระนิเวศแห่งพระเจ้าของยาโคบ แล้วพระองค์จะทรงสอนวิถีของพระองค์แก่เรา และเพื่อเราจะเดินในพระมรรคาของพระองค์ เพราะว่าธรรมบัญญัติจะออกมาจากซิโยน และพระวจนะของพระยาเวห์จะออกมาจากเยรูซาเล็ม พระองค์จะทรงพิพากษาระหว่างชนชาติทั้งหลายเป็นอันมาก และจะทรงตัดสินเพื่อบรรดาประชาชาติอันแข็งแรง ที่อยู่ไกลออกไป และเขาทั้งหลายจะตีดาบของเขาให้เป็นผานไถนา และหอกของเขาให้เป็นขอสำหรับริดแขนง ประชาชาติจะไม่ยกดาบขึ้นต่อสู้กันอีก เขาจะไม่ศึกษายุทธศาสตร์อีกต่อไป แต่ต่างก็นั่งอยู่ใต้ชุ้มองุ่นและใต้ต้นมะเดื่อของตน และจะไม่มีใครมาทำให้เขาสะดุ้งกลัว เพราะพระโอษฐ์ของพระยาเวห์จอมทัพได้ตรัสอย่างนี้แล้ว เพราะว่าชนชาติทั้งหลายต่างก็ดำเนินในนามแห่งพระต่างๆของตน แต่เราจะดำเนินในพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นนิจสืบๆไป พระสัญญาว่าอิสราเอลจะรับการฟื้นฟูหลังจากเป็นเชลย พระยาเวห์ตรัสว่าในวันนั้นเราจะรวบรวมคนขาพิการ และจะรวบรวมบรรดาผู้ถูกขับไล่ไป และบรรดาผู้ที่เราได้ให้ทุกข์ใจ เราจะให้คนขาพิการเป็นคนที่เหลืออยู่ และให้พวกที่ถูกโยกย้ายไปไกลนั้นเป็นประชาชาติเข้มแข็ง และพระยาเวห์จะทรงปกครองเหนือพวกเขาที่ภูเขาซิโยน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเป็นนิจ และเจ้า โอ้หอคอยที่เฝ้าฝูงสัตว์เอ๋ย เจ้าผู้เป็นเนินเขาแห่งบุตรีซิโยน ราชอำนาจจะมาสู่เจ้า อาณาจักรดั้งเดิมจะกลับมา คือราชอาณาจักรแห่งบุตรีเยรูซาเล็ม เวลานี้ทำไมเจ้าร้องไห้เสียงดัง ไม่มีกษัตริย์ปกครองเจ้าหรือ ที่ปรึกษาของเจ้าพินาศเสียแล้วหรือ เจ้าจึงเจ็บปวดรวดร้าว อย่างกับหญิงจะคลอดบุตร โอ้ บุตรีสิโยนเอ๋ย จงบิดตัวและจงร้องครวญครางไปเถิด อย่างกับหญิงจะคลอดบุตร เพราะบัดนี้เจ้าจะต้องออกไปจากนคร ไปพักอยู่ตามไร่นา เจ้าจะต้องไปยังบาบิโลน ณ ที่นั่นเจ้าจะได้รับการปลดปล่อย ณ ที่นั่นพระยาเวห์จะทรงไถ่เจ้าให้พ้นมือศัตรูทั้งหลายของเจ้า บัดนี้ประชาชาติมากมายได้ชุมนุมต่อสู้เจ้า กล่าวว่าจงย่ำยีเธอให้มัวหมอง ให้เราเพ่งดูสิโยนจนอิ่มตา แต่เขาทั้งหลายไม่ทราบถึงพระดำริของพระยาเวห์ เขาทั้งหลายไม่เข้าใจในแผนการของพระองค์ ที่พระองค์ทรงรวบรวมเขาทั้งหลายเข้ามาดังรวมฟ่อนข้าวไว้ที่ลานนวดข้าว จงลุกขึ้นและจงนวดข้าวเถิด โอ้บุตรีสิโยนเอ๋ย เพราะว่าเราจะทำเขาของเจ้าให้เป็นเหล็ก และทำกีบเท้าของเจ้าให้เป็นทองสำริด และเจ้าจะบดขยี้ชนชาติมากมายเป็นผุยผง และเจ้าจะมอบสิ่งที่พวกเขาได้มาอย่างอธรรม แต่พระยาเวห์ และมอบสมบัติของพวกเขาแด่องค์เจ้านายแห่งสากลโลก